สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่เกม FC Online นะครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ ฟูลทีมบาเยิร์นมิวนิคสายฟรีเป็น EP ที่ 6 กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับEP ที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการเสริมไป 2 คนนะ3 คนนะเพื่อนๆเป็นโกเมสนะครับเป็นเกอร์เซ่แล้วก็เป็นเดวี่นะแล้วก็ส่วนพวกที่เหลือเนี่ยบวก2บวก3เนี่ยอันนี้ผมเอาเข้าทีมมาไว้เล่น คร่าวๆนั่นเองนะครับเพื่อนๆตอนนี้มูลค่านักเตะนะครับมูลค่าทีมของเราเนี่ยก็กระโดดไปอยู่ที่ล้านล้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับสายฟรีก็จะได้ทำการแบบว่าได้เฉิดฉายนะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวมาดูนักเตะนะครับที่ผมจะทำการเสริมใน EP นี้ผมคิดว่าผมเล็งชากิลี่ไว้นะเพื่อนๆตอนนี้งบประมาณเรามีอยู่ประมาณ 200,000 M นะแต่ไม่แน่ใจว่าจะได้ฟิลิปลามด้วยหรือเปล่า ฟิลิปลามตอนนี้มีตั้งขายแบบสูงสุดเลยนะครับเพื่อนๆอยู่ที่ประมาณ 700,000 M นะ ถ้าจะซื้อ 2 ตัวเนี่ยผมคิดว่าในคลิปนี้เราต้อง เปิดการ์ดนะขายนักเตะแล้วก็คือเปิดการ์ด BP เนี่ยให้ได้ แต่หลักล้านล้านเลยนะจะถึงหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาต กดรับนักเตะไปก่อนละกันนะเพื่อนๆ โอ้โหได้ 700,000 ว่ะ ขออนุญาตนะครับใช้คูปอง จริงๆอะคูปองอะ มันเราเป็นสายฟรีมันมีเยอะเพื่อนๆนะใช้ไปเลยนะครับจะใช้หลักหมื่นหลักพันเนี่ยใช้ไปเลยนะครับขอให้ได้ลด แบบว่าลดเยอะที่สุดนะ เดี๋ยวหลักหมื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บหนึ่ง โอเคอ่ะ ตอนนี้กระโดดมา800,000 M นะครับ 803,000 เดี๋ยวผมขออนุญาตกดรับเลยแล้วกัน แล้วก็มีนักเตะ1คนนะครับที่ผมได้ทำการเสริมไว้จาก EP ที่แล้วนะครับก็คือ EP ที่แล้วเนี่ยซื้อไว้เนาะแต่ว่ามันยังไม่มีตั้งขายนะเพื่อนๆแล้วก็มี EP นี้เป็นชวายสไตเกอร์เดี๋ยวผมจะลองเสริมอีก2คนอย่างที่ผมบอกนะครับเป็นฟิลิปรามกับชากิลี่เนาะดูว่าจะเสริมได้ไหมถ้าเสริมได้เดี๋ยวเรามารับทีเดียวเลยละกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูของกันก่อนตอนนี้เงิน BP เนี่ยมีถึงหลักล้านล้านแล้วนะโอ้โห โคตรเยอะเลยว่ะ <laughs> เดี๋ยวให้ดูเงิน BP เนี่ยเพื่อนๆเงิน BP เนี่ยมีเกิน150นะ ID นี้ก็ออนมาประมาณ1เดือนนะครับ1เดือนนิดๆแล้วก็ลอตเตอรี่โอ้โหมีเยอะกว่า150ลูกคือคลิปนี้ผมบอกเลยว่าแม่งเปิดจุกๆส่วนการ์ดนักเตะเนี่ยไม่ถึง150นะครับแต่ว่าถ้ารวมกับ การ์ดลอตเตอรี่เนี่ยผมคิดว่าน่าจะถึงนะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตเปิดลอตเตอรี่เลยละกัน กล่องสุ่มลอตเตอรี่ 150 ใบแรก ตอนนี้เนี่ยใน กลุ่มนะครับ ก็มีเพื่อนๆที่ทยอยเอา key ที่แบบว่าเงิน M หลักหมื่นหลักแสนเนี่ยมาขายในกลุ่ม FC Online นะเพื่อนๆ ก็ถ้าใครจะซื้อเนี่ยจริงๆพวกเนี้ยได้มาจากงานแข่งนะครับ งานแข่งวันนี้มีที่ซีคอนนะเพื่อนๆ แล้วก็แชมป์ออสตาร์นะครับ ก็คือไมเคิลนั่นเองนะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดการ์ด BP นะเพื่อนๆ ตอนนี้เรามีอยู่ล้านล้านนะ 150 ใบแรก นะครับ กระโดดไปถึง ล้านมาได้มาเพิ่มแสน M โอเค เปิดเซตที่2 149 อันนี้หมูมีหลักแสนเยอะว่ะ ถึงล้านห้าไหม ล้านสี่เลยครับเพื่อนๆล้านห้าไหม วีล้านห้าว่ะ กระโดดไปล้านหกล้านเจ็ดอุ้ยล้านเก้าอุ้ย โอ้โห ได้มาเพิ่มล้านล้านรวมกับของเก่าเป็น2ล้านล้านนะเพื่อนๆดีไม่ดี EP นี้ได้4ตัว จริงๆแล้วก็การนักเตะ100มันเปิดได้ทีเดียวไหมโอเคได้116ใบเดี๋ยวผมขออนุญาตนะเพื่อนๆเดี๋ยวคัดการ์ดนักเตะเฉพาะที่เราจะเปิดแบบเน้นๆสำหรับสายฟรีวันนี้กันนะครับโอเคครับทั้งหมด116ใบอันนี้การ์ดเนี่ยผมจะเปิดเซตเดียวนะผมได้ทำการ คัดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆตอนนี้การ์ดที่น่าสนใจเนี่ยก็คือมีการันตีบวก5แล้วก็ กิจใหม่นะครับกิจLE นะการ์ดที่มันแบบว่าเขียวๆหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าในคลิปนี้นะจะมีหลักแสนไหม จริงๆผมว่าหลักแสนน่าจะมีว่ะเพื่อนๆคิดว่าไฟน่าจะมานะ EP เนี้ยไฟมาดิ ไฟต้องมาแล้วแหละ สายฟรี1เดือนผลประกอบการ ไฟเย็นเฮียลาปอด 80,000 โอ้ย โคตรเกลือไหม เอาจริงๆมันก็ไม่เกลือนะถ้าเราไม่ได้แบบหวังอะไรเยอะนะเพื่อนๆแต่ยิงสายฟรีเนี่ยได้เกือบ500,000เลยนะทั้งหมดเนี่ยแต่ผมว่ามันออนเดือนหนึ่งมันแบบ ของมันได้น้อยไปว่ะ นักเตะก็โอเคแหละยังพอได้นะครับก็ยังเหลืออยู่นะไอ้พวกนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม ค่อยมาเปิด EP หน้าดีกว่านะเดี๋ยวไปดูนักเตะที่เราจะทำการเสริมใน EP นี้นะครับ ชากิลี่มีคนตั้งขายอยู่นะซื้อเลยนะครับสูงด้วย โอเคเอาออกแล้วก็เป็น เหลืออยู่1.9 ล้านฟิลิปลาม ตั้งสูงอ่ะใครตั้งผมซื้อให้หมดอ่ะมา เหลืออยู่1.2 ล้าน เดลิกไม่มีเอ้ยเดลิกมีคนขายเฮ้ย EP นี้ได้กี่คนเนี่ยถามจริง ตั้งสูงหมดเลยว่ะเพื่อนๆ โอเค เหลือ 4 คนลูซิโอ ไดเออร์ นอยเออร์ แล้วก็เลลอยซาเน่นะครับ สี่คนนี้นะ ผมขออนุญาต ไม่เพียงพอเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์พื้นที่แป๊บ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตกดรับนักเตะไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในทีมกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้ทำการกดรับนักเตะเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห ตอนนี้สายฟรีของเรานะครับ มูลค่าทีมกระโดดขึ้นไป 3 ล้านล้านแล้วนะ คือแบบมันเริ่มสวยแล้วอ่ะเพื่อนๆ มันเริ่มเป็นบวก 8 นะ แล้วมันก็จะเป็นตัว meta นะครับ ก็คนแรกที่ได้ทำการรับเข้ามานะครับ เพื่อนๆก็เป็นชากิลี่นะ แล้วก็ชวาสไตเกอร์ PLN นะครับ แล้วก็อีก 2 คนเนี่ยเป็นมัตไทเดลิกปีสปอร์ตไลท์แล้วก็เป็นฟิลิปลาม PLN ฟิลิปลาม PLN นะเพื่อนๆ ปีนี้ผมบอกเลยว่า stat แม่งโหดมาก ดูผมให้ดู boost เต็มนะครับ อันนี้คือราคาไม่แพงนะเพื่อนๆ แล้วแต่ข้อเสียอย่างเดียวคือมันตัวเล็กไปหน่อยนะ แต่ว่าถ้าใครไม่ใช้แบ็คแบบว่าแบ็คเล่นเกมรับนะ ใช้เล่นเป็นวิงแบ็คสายบุกสายเปิดสายโยนอย่างเงี้ย ฟิลิปลามตัวนี้ผมบอกเลยว่าโหดมากแล้วเพื่อนๆดูนิสัยติดตัวแม่งคือโหดมากโดยเฉพาะ skill นี้นะครับ Early Code นะผมบอกเลยว่าโหดแล้วก็ skill นี้ส่งบอลได้ดีนะครับ แล้วก็ส่งไกลแม่นยำคือดี คือมันเป็นวิงแบ็กที่แบบว่าตอบโจทย์แล้วก็ครบเครื่องมากนะ แล้วก็เท้า 55 แบ็กเท้า 55 เนี่ยผมบอกเลยว่าหายากมากนะครับเพื่อนๆ แล้วยิ่งถ้าใครมีงบเนี่ยแล้วถ้าจัดเป็นปีไอคอนนะผมบอกเลยว่าโคตรโหด แต่ว่าถ้าใช้ปีไอคอนนะ ก็อาจจะต้องลด FP ในตำแหน่งอื่นๆนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆสำหรับวันนี้นะสายฟรีของเราก็เดินทางมาครึ่งทางแล้วนะ ถ้าครบทีมผมบอกเลยว่าทีมเนี้ยจะเป็นสายฟรีที่โหดมากนะครับเพื่อนๆ ก็ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะครับ คลิปสายฟรีฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ